สวัสดีครับพวก
อีก
ไอ้
โอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วคุณเล่นทำไม
อีอี
มันสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ตั้งชื่อหยาบๆคายๆทะลึ่งทะลึ่ง อะไรก็ได้แต่
ชื่อว่า Penis Man ก็ได้ฮะ
ใช่ได้ แต่ว่านิ่งๆกันนึง
Surprise, motherfucker.
ขยับแนววะ เอ้ย
Thank you กด
เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมไปเวฟเนี่ยไปกันเลย
ภายใน part เดียวรอเลย การจะซื้อไว้แค่ part เดียวอ่ะแค่ part เดียว
เฮ้ยไอ้โดนเรามี permission TVA ป่ะ
เล่น ออกไปต้นไม้เรา โอ้ย
ไปแล้วเหรอ
โอ้ย
วายวายวาย
เล่นเหรอ
Ain't nobody got time for that. อุ้ย
เห็นไหมเราโมโหที่ creeper ระเบิดเลย
ถ้าเรา ตายนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยวินวินใจเย็นวิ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 น
เห็นไหมถ้าเขาโมโหคือสามารถทำคนตายได้
หลัง
นี่สว่าง
เอาอาหารเปล่าวินเอาอาหารเปล่าอาหาร
I don't think so.
อ่ะอาหารอยู่ไปละ
ตั้งเลย
มีอะไรบ้างไหมที่มันแบบค่อยๆลงแล้วมันไม่เจ็บ แพ็กมันยังไม่มี เออ
อุ้ยสวยแล้ว
เฮ้ย
อย่าด้วย
มาดูเมียกันดู
เฮ้ยอยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
นี่นี่เท้าตา
โนหันมา แป๊บนึงทำใจก่อน ทำใจกันแป๊บนึง
Surprise, motherfucker.
ห้องใจ
เว้ย อ่ะดีแท้
กูถือแครอทสู้มึงกันดิ ผีมากปากแครอท เจอป่ะ
เจอเต็มเต็มดีที่มอง โนเข้าไป
อีแดนต่อท้ายอีแดนต่อท้าย
เอาไปเลย
เออ
เดี๋ยวแตกเลย อันนี้ให้ออกจาก area 5 นี้โดยด่วนนะเพราะว่าผมอ่านไปแล้วว่าถ้าไม่ <laughs> เอาไปใคร
มันว่ะเอาขึ้นมาดีโอ้
แก
อุ้ย
มันจะเข้าไปก่อนนะ
กู
Finish him.
เฮ้ย ไปรอเลยอ่ะ
ไม่ได้กลัวตกกระจาย
I don't think
แม่งเสียงมาอย่างโอ้
โนเต็มหน้าเลยอ่ะ
อยู่ตรงหน้ากูเลยอ่ะ
แก้ว
โอ้ยแล้วพลังงานขัดข้อง ไม่ใช่พี่หรอก
Gotcha, bitch!
วิ่งปั๊บ
วิ่งเลยวิ่งละวิ่ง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 
แสดงว่าเว้ยด้านหลัง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมาดิ
เว้ยเอ้ยสันหลังว่ากูมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องช่วยเขาด้วย
ช่วยไม่ได้
What happened?
ขอโทษจริงๆล็อกเกอร์ มันมาหาเราแล้ว เข้าล็อกเกอร์แล้วไป
เมื่อ เอ้ยช่วยเขาก่อน ขอโกง
Gotcha, bitch!